ครับวันนี้อีกคันหนึ่งนะฮะ รถ BENZ เอส สามห้าศูนย์นะครับทำการปิด AdBlue นะครับ อ่าหลายๆคนถามว่า AdBlue คืออะไรนะฮะ AdBlue คือระบบ คือระบบที่ จัดการกับไอเสียหลังจากตัว ดี พี เอฟ อีกทีหนึ่งก็คือว่า หลังจากตัวกรองอนุภาคเนี่ยตัว ดี พี เอฟ เนี่ยมันฟอกไอเสียเสร็จปุ๊บ AdBlue ตัวเนี้ยจะมีการฉีดน้ำยาแล้วเข้าไปทำให้การเผาไหม้มันลดค่า เอ็น โอ เอ็กซ์ ลงนะฮะ มันก็เลยทำให้ คือ ไอตัวไอเสียเนี่ย มลพิษลดลง แต่ถามว่า คือจริงๆแล้วเนี่ยในความเป็นจริงอ่ะ มันไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะฮะ อ่า มันไม่ได้เยอะขนาดนั้น แค่มีไอตัว ดี พี เอฟ จัดการเนี่ยมันก็พอแล้ว แล้วคราวนี้น้ำมัน AdBlue อ่ะมันจะต้องเติมก็ ก็พอสมควรอยู่นะ ก็หนักพอสมควรนะฮะ เพราะนั้นการปิด AdBlue แล้วเนี่ยจะไม่ต้องเติมน้ำมัน AdBlue แล้วนะฮะ อาจจะลดค่าใช้จ่ายได้เยอะพอสมควรเลยนะครับ อ่า คราวนี้ก็ทำการปิด AdBlue นะฮะ แล้วก็จูน stage หนึ่งใช้งานนะครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อ่า คันนี้เป็น เอส สามห้าศูนย์ วันก่อนถ้าใครดูนะฮะ ก็จะมี เอส สามห้าศูนย์ ลงให้ดู คันสีดำนะฮะ ทะเบียนเก้าสี่ตัวนะฮะ สี่เก้านะฮะ อ่า คันนั้นก็ ปิด AdBlue จูน stage หนึ่ง คันนี้ก็เหมือนกันนะฮะ รุ่นเดียวกัน เอ เอ็ม จี นะฮะ เราจะทำการวิ่ง test นะครับ แม่ขี่เบนซ์มัน มันรู้สึกแปลกๆ แม่มันผมเคยใช้นะรถรถเบนซ์นะฮะ เอส ห้าร้อยนะ เอส หกร้อยก็มีนะฮะ แต่มันไม่ใช่ตัวเรานะฮะ มันขี่แล้วมันรู้สึกเหมือน เหมือนคนขับรถที่ไม่รู้ <laughs> เลย เลยขายไปนะฮะ มีทั้งสองรุ่นเลย ห้าร้อยก็มี หกร้อยก็มีนะฮะ ก็น้ำมันก็ รุ่นนั้นก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะฮะ เครื่อง ห้าพัน ซีซี นะฮะ ขับจากราชบุรีไปอุบล จอดขายที่อุบลเลยนะฮะ โอ้โห กินน้ำมัน เครื่องมันใหญ่ คือรถมันไม่ได้กินน้ำมันแต่เครื่องมันใหญ่มาก ห้าพัน ซีซี นะฮะ อ่ะ คันนี้ปิด AdBlue แล้ว จูน stage หนึ่ง ต้องบอกว่า warp กันเลยนะฮะ อ่า กดนี่ก็ warp กันเลย แต่จริงๆตัวเนี้ย เอ เอ็ม จี ตัวเนี้ย แค่เราปิดระบบตัวเนี้ย มันก็ พอแล้วนะ เอาจริงๆอะ เอ เอ็ม จี ตัวนี้แรงอยู่แล้ว แล้วก็ผมใช้ตัวปลดล็อกแบบ เขียนเข้าไปในตัวกล่องหลัก กล่องศูนย์กลางของรถนะฮะ จะไม่มีการล็อกนะครับ อ่า แล้ว power จะสูงมากนะครับ เรามีตัวเครื่องมือระบบพิเศษนะครับ อือหือ ไปปิวเลย โอ้โหร้อยแล้วเว้ย แตะหน่อยเดียว สองเกียร์ ร้อยหนึ่งแล้วนะครับ โอ้รู้เรื่องนะครับไม่ต้องลองไกลเลยนะฮะอ่า คือรถพวกนี้ถ้าระบบ AdBlue มันมันล็อกหรือมันจำกัดเนี่ยมันก็จะไม่มีกำลังนะฮะเพราะว่ามันจะโหลด power ลงทันทีนะฮะ แต่อันเนี้ยไม่มีการล็อกแล้วนะครับอ่า แล้วก็ รุ่นนี้จะไม่เหมือนรถญี่ปุ่นคือ มันจะต้องมีกล่อง Central Power ด้วยนะฮะอ่าเขาเรียกว่ากล่องจำกัดแรงบิดศูนย์กลาง คือสมมุติว่าเราเขียนไปเนี่ย ให้แรงบิดห้าร้อยนิวตันเนี่ยมันไม่ไปหรอกนะครับถ้ากล่องศูนย์กลางยังถูกจำกัดอยู่เราจะต้องปลดกล่องศูนย์กลางให้ได้ด้วยไม่งั้นมันจะไม่หลุดนะครับ โอเคนะครับ อ่ะเราไม่ลองไกลนะรถมัน ผมขับไม่ถนัดแล้วมันเหมือนกับว่ามันมันจะเก่งๆหน่อยนะฮะ ไม่อยากลองไกลนะครับ <laughs> นึกว่าเครื่องบินในเหมือนเครื่องบินเจ็ตตอน take off อะ โอเคนะครับจูน stage หนึ่งอันนี้พอแล้วนะครับแตะเบาๆเหลือๆนะครับ รู้เรื่องนะครับ ปิด AdBlue ใช้งานไม่ต้องเติมน้ำมัน AdBlue แล้วนะครับจบนะครับไม่มีไฟโชว์ไม่มีไฟเด้งนะครับ ไม่มีการกระทบกระเทือนกับเครื่องยนต์นะครับ การจูนนะครับ มีการ test มาเรียบร้อยแล้วนะครับ คันนี้มาตั้งแต่แปดโมงครึ่งเลยนะฮะ เจ้าของรถตื่นเช้านะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราทำการเช็คโค้ดเช็คอะไรแล้วก็ดู อันนั้นเออเป็นตาเดี๋ยวพี่ก่อนนะมันเป็นประตูดูด เชิญครับเจ้านายครับ